สวัสดีครับ วันนี้ที่อยู่กันที่เดิมร้าน เค เอ็ม ไอ ที ดอท คอม ตึกคอมศรีราชานะครับ วันนี้เรามาพูดกันเรื่อง อา อาการที่เจอกันบ่อยๆ ที่เครื่องคอมมีปัญหา อาอาการเนี่ยที่จะจะจะให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นอาการของเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยที่มันเปิดติดปกตินะครับไฟเข้าปกติพัดลมหมุนปกติแต่ภาพไม่ขึ้น นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าว่า อาการที่เสียเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ นะครับ เครื่องลูกค้าเครื่องนี้ อาการที่บอกมาก็คือว่าเปิดไม่ติดนะครับ สาเหตุเนี่ย มันมีได้หลายอย่างในเครื่องนี้ นะครับ เรามาดูอาการแรกก่อน พัดลมหมุนนะครับ แต่ภาพไม่ขึ้น นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ช่างโดม test ว่าอาการเสียเป็นที่อะไรกันแน่นะครับ มาแล้วช่างโดม จะ test อะไรก่อนครับ อันดับแรก
น่าจะเป็น power อะครับ
power supply ตัวจ่ายไฟนะครับ
ใช่
ก็คือตัวนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังเสียงก่อน
บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมพัดลมหมุนทำไม power ถึงเสียนะครับ มันมีเกี่ยวกับพวกการ จ่ายไฟไปเลี้ยงบอร์ดไม่พอก็มีเหมือนกัน
อืม
การเลี้ยงให้พัดลมหมุนเนี่ยมันง่าย มันใช้ไฟน้อยมากนะครับ แต่การที่จะเอาไฟไปจ่ายให้ทั่วเมนบอร์ดเนี่ย ก็ต้องใช้ power ที่ ยังจ่ายไฟได้ดีปกติอยู่ เดี๋ยวช่างโดมเขาจะเอา power supply มาลองต่อกันดูนะครับ โดยที่ยังไม่เปลี่ยนอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ test ที่ตัวจ่ายไฟอันดับแรก
อ๋อ มาแล้ว
ครับผม อันนี้เราใช้ power test ก่อนนะครับ อาจจะดูโบราณนะครับ แต่ใช้ test เครื่องมาแล้วนะตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมครับ
อืม
เปลี่ยน power ตัวเดียว
อืม
หน้าจอขึ้นเลย นี่ก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่บางคนลูกค้าสงสัยว่า เพื่อนๆสงสัยว่า เอ๊ะทำไมพัดลมหมุนแต่ภาพไม่ขึ้น อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ เป็นปัญหาที่ทำให้ภาพไม่ขึ้นได้ โอเค อันนี้ก็รอ confirm ลูกค้าช่างโดมครับ เรียบร้อย
ครับผมรอ confirm อย่างเดียว
โอเค นะครับ เรียบร้อย อ่า power supply เสีย อ่า บางคนเพื่อนๆจะสงสัยว่า เอ๊ะ ก็ในเมื่อพัดลมมัน มันหมุนอยู่ ใช่ไหมครับ ทำไม power ถึงเสีย ต้องบอกว่า การเอาไฟไปเลี้ยงพัดลมให้มันหมุนเนี่ย มันใช้ไฟน้อยมาก ซึ่งเอา power ที่มันเสียมาแล้วมากๆก็ได้ มันก็ทำให้พัดลมหมุนได้ แต่การที่จะทำให้ บอร์ดไฟมันครบวงจรเนี่ยหรือว่าสามารถไปเลี้ยงบอร์ดได้เนี่ยมันจะต้องใช้ power ที่ยังมีสภาพดีอยู่นะครับบางครั้งเนี่ยพัดลมหมุนจริงแต่สภาพข้างในเนี่ยมันไม่ไหวแล้วมันไม่สามารถ ส่งไฟไปที่เมนบอร์ดได้เต็มที่ดังนั้นเนี่ยบอร์ดมันก็ไม่สามารถ on ได้ อันนี้ก็เป็นอีกอาการหนึ่งบางคนก็ งมกันไปต่างๆนานานี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ เจอกันเยอะนะครับตัวจ่ายไฟเพราะว่ามันเป็นตัวที่หนักที่สุดเลยแหละเพราะว่าเปิดเครื่องปุ๊บมันก็ทำงานตลอดเลยนะครับรับไฟไปจ่ายฉะนั้นเนี่ยมันก็สำคัญพอสมควรนะครับก็ ตรวจตาดูแล power ของเพื่อนๆด้วยมันจะมี ให้เลือกหลายชนิดลองศึกษากันดูอีกทีนะครับก็ถ้า ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆมีปัญหาอะไรก็แวะมาใช้บริการที่ร้านได้นะครับร้าน เค เอ็ม ไอ ที ดอท คอม ตึกคอมศรีราชา นะครับโอเคนั้นวันนี้ไปแค่นี้ขอบคุณครับ